สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องออมแบงค์แฟมิลี่น้องออมค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมแบงค์แฟมิลี่ แมวค่ะ
น้องแบงค์ครับ วันนี้นะคะเราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสอง
เกาหลีคูณสอง
แบงค์จะกินได้หรือเปล่า ถ้างั้นเราจะ
กินได้
กินได้ไหม
กินได้
พี่ออมา
กินได้แน่นอนค่ะ
ถ้างั้นเรา อันนี้เป็นมาม่าที่เราลวกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องปรุงใส่กันเลย โอเคไหม
ไปกันเลย
มาน้องแบงค์เดี๋ยวแม่จะฉีกซองอันนี้ ดูสิ ซอสมันเผ็ดมากนะ เพราะว่ามันเผ็ดมาก
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยใช่ไหม น้องแบงค์ฉีกได้หรือเปล่าลูก
หนูช่วยฉีกอัน
อ่ะพี่ออมช่วยฉีกอันนี้ซองหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวแม่ใส่ มันเป็นงานะคะ
ทั้งหมดกี่ซองอะครับ
สามซองด้วยกันนะคะ
เป็นซองสีแดงมาม่าเผ็ดคูณ2ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้
ป้ากินไหมคะ
ว
กินครับแต่ไม่รู้ว่าเผ็ดไหมป้าไม่เคยกินนะเห็นแต่ใน YouTube
ใช่แม่เห็นในคนกินมาเยอะมาก เลยอยากมาลอง
เดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวแม่คลุกก่อนลูก
สีแดงมาก
อ๋อ
กินสีแดงมาก
เคเบ้งจะกินได้ไหม
กินได้
เผ็ดนะลูก
แม่ว่าเผ็ดนะลูกนะนี่แม่ฉีกมันออกแล้วนะ
เราเห็นแต่ในช่องต่างๆที่เขากินกันนะครับดูเหมือนว่าจะเผ็ดมากแต่วันนี้เราจะลองกินกันดูว่ามันจะเผ็ดไหม เดี๋ยวลองให้เคเบ้งกับพี่ออมลองด้วยนะครับดูว่าเด็กๆเด็กป.1 กับป.2 จะกินได้ไหม
น้ำลายไหลแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะลูก
น้ำลายไหลแล้ว
เดี๋ยวน้องแบงค์เดี๋ยวรอแป๊บนึง
พี่ออมไม่ว่าจะกินอะไรน้ำลายไหลกับทุกอย่างนะครับ
พี่ออมกินได้อยู่แล้วพี่
ใช่
พี่ออมกินเก่ง
ออมกินเผ็ด
กินเก่ง ใส่ไข่ลงไป
ใส่ไข่ลงไป
ตอนนี้ก็คลุกเคล้า
เอาเรียบร้อย
คนกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เอาไข่ลงไป ไข่ต้มไปวาง3ฟองเพื่อที่จะว่าเผื่อว่าเผ็ดจะได้กินไข่กันนะครับ
น้องแบงค์เอากับ ช้อนส้อมนี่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 
เดี๋ยวป้าใช้ตะเกียบแล้วกันนะ ใช้ ส้อม
เคเบ้งก็เริ่มกินแล้วนะครับ
ลองดูนะเคแบงค์อย่าให้เยอะก่อนนะ น้อยๆทีละน้อยๆก่อนนะแม่ว่ามันจะเผ็ดนะ เคแบงค์ เป็นไงเคแบงค์ แม่ว่าเผ็ดนะ เผ็ดมาก แม่ว่าน่าจะ นี่นะคะ
ไม่เอาคือคำใหญ่มาก น่าจะเผ็ด มาก
ปากมันร้อนเลยอ่ะ
เผ็ดมาก จ้า แม่แอลตักให้หน่อย
แต่มันเผ็ดนะพี่ออม นิดเดียวพอ
ไม่เจอพอ
โอ้ย พี่แบงค์ พี่ออมไม่เผ็ดเหรอ
แบงค์ เผ็ดไหมลูก ถ้าเผ็ดกินน้ำไหมลูก
พี่ออมเผ็ดไหม
เผ็ดไหมแม่แอล
หลอดเป็นสีแดง
เผ็ดมาก
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม โอ้ย
ตอนนี้กินน้ำกินนมกันแล้วนะครับ
เคแบงค์มากินนมดีกว่าลูก กินนมดีกว่าพอละ
น้ำตาจะไหล
พี่ออมเผ็ดไหม
ดูน้ำตา
พี่ออมเผ็ดจนน้ำตาไหลนะครับ
ป้าเผ็ดมากเลย
ไปขอป้าป้าลองดูบ้างนะครับ
น้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ เป็นไงบ้างป๊า เผ็ดไหม
อ๋อ แบงค์ ไปกินนมลูก
คำที่3เริ่มมาแล้วนะครับ
เพราะหนูกินไปเยอะ เป็นไงบ้างแบงค์
ยังไม่หายเผ็ดเลย น้ำหน่อยน้ำแมน
ได้อยู่ครับแต่เผ็ดจริงๆ
แบงค์น้ำมันติดแล้วตอนนี้ เอานมลูกอ่ะ โอนเต้น
เดี๋ยวส่ง
โอ้ลูกคูณจริงๆนะ มันเผ็ดคูณจริงๆอ่ะ เอาไข่ไหมลูก โอ้ย โอ้ย
หมดแล้วนะครับ
เก่งมาก
Okay. Yeah.
เรื่องว่า เผ็ดมากปกติ
ไม่ได้กินเผ็ดขนาดนี้
ป้าเป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับแต่ก็เจอแบบนี้ไม่ไหวจริงๆแต่รอบหน้าเดี๋ยวเราจะลอง มาม่าของมาเลเซียอีกสักครั้งนะครับดูว่ารสชาติมันจะต่างกันเยอะไหม โอเคนะครับในเมื่อหมดแล้วงั้นเราขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ออมแบงค์แฟมิลี่ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
โอ้
และเป็นกำลังใจ